สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อืม หย่องน้อยก็มาปฏิบัติภารกิจวันสุดท้าย เออ มาทำอะไรมาส่งแลบให้คุณพ่อวันสุดท้ายนะ วันที่สามนะ คือเก็บแลบเนี่ยสามวันนะ ที่เอ่อตอนนี้คือคุณพ่อเนี่ยย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลกุมภาวาปีนะ ก็คือใกล้บ้านเราเข้ามาอีกนิดนึง ก็ห่างจากบ้านเรามาสามสิบกิโลอืมอันนี้ก็สะดวกขึ้นมานิดนึงนะ จะเป็นคงเป็นการ follow ต่อเรื่องเรื่องปอดคุณพ่อที่มันเจอฝ้าสีขาวๆเนาะอืม ก็เลยต้องมาส่งแลบให้คุณพ่อวันสุดท้าย ปิ๊งปิ๊ง วันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยว สัปดาห์หน้าลองมาฟังผลกันดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าคุณหมอที่ ที่โรงพยาบาลคุณพ่อบอกว่าจะตรวจแบบละเอียด เลยมาแบบละเอียดละเอียดแบบถี่ยิบไปเลยเนาะจะได้รู้ว่า เอ๊ะคุณพ่อเป็นอะไรอะไรเงี้ยกันแน่อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนว่าด้วยเมื่อวานหย่องน้อยก็ไปหาหมอตามนัดค่ะหย่องน้อยก็มีโรคแบบช่วงล่างหย่องน้อยคือจะงอแงนิดนึงเป็นอะไรก็ไม่รู้หมอก็เลยอืมจัดยาฆ่าเชื้อมากรุบกริบเจ็ดวันอืม นี่ฉันสู้ชีวิตมากนะแต่ชีวิตก็ยังสู้กลับอืมก็ความที่แบบ เออแบบกินยายากมากทุกคนมีเคล็ดลับไหมว่าคือการกินยาของหย่องน้อยเนี่ยจะต้องไม่ไม่น้ำผลไม้ไม่นมเปรี้ยวก็เป็นน้ำอัดลมเท่านั้นไม่งั้นคือเป็นคนที่กินยายากมากนะไม่รู้จะทำยังไงนะคือ สู้ชีวิตแต่ชีวิตก็ดันมาสู้กลับอืมหย่องก็เป็นกำลังใจให้หย่องด้วย วันนี้ภารกิจสำคัญที่ทำงานคือประเมิน พี เอ จ้ะอืม เป็นกำลังใจให้ หย่องน้อยด้วย นะ หย่องน้อยคนสวยล้างถ้วยก็เก่งจ้าบ๊ายบาย